สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี วัดสุขทุกคนเด้อ ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาอีเมลแล้วเอานะ มานึ่งข้าวเรียบร้อยบ่ได้ มาอุ่นของกินเมื่อคืนนี่ เพราะว่า พ่นข้าวเมื่อวานนี่ พ่นข้าวจนค่ำจนมืด มาเฮ็ดกินกระเดิกนี่ ตื่นเช้ามาตื่นสวยมื้อนี้
กูเด้อบ่ได้นอนเบิดคืน
ยังไม่ปวดแข้ว
บ่มันกลายเวลาเนาะมันก็บ่หลับนั่นเฮ็ดจังไดมันก็บ่หลับ
นี่ วันนี้ไปถอนแขวยังปวดอยู่บ่
ยังปวดอยู่ก็บ่แห้ง
เมื่อวานอีเมไปถอนแขวบ๊อบบี้เออบ่ได้ออกมาหน้าบ้าน
มันเก้าโมงสิบโมงน่ะบ่ทันได้นอนเลยมันกลายเวลานอนเฮ็ดจังไดมันก็บ่หลับ
ไปถอนอยู่ไส
ถอนอยู่คง
น้องอันพาอีเมไปถอนแขวเมื่อวานน่ะ บ่ได้ตบเขาว่ะดิคิดตบเขาบ่ กินเขาอันนี้ได้อยู่บ่
ได้ก็กินไปจังซี่แหละ
มันทันได้บาปมันทันได้ดีเนาะหมายว่าเขายังเครื่องยังเจ็บมันนะ
ว่าสิหุงก็เด้อบ่ได้หุงเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ไปเด้อ เฮ็ดให้แต่หมู่นะตัวเองหั้นบ่บ่วนเฮ็ดกิน
คืนนี้ก็จนค่ำจนมืดมาก คิดว่าสิบ่ได้พ้นน่ะถามไอ้เวียงเพิ่นว่าเออกูสิเข้าไปซื้อข้าวสอบเข้าไปไปเบิ่งก่อนเพิ่นว่า เบิ่งมาก็พ่นปึ๊บปับเลยบ่ได้เตรียมอีหยัง ก็พ่นแล้วเรียบร้อยแน่ก็อย่ามาพ้นตกแน่เพราะว่าวันพายุสิมาสิบหก สิบเจ็ดครับพ่อปะ พายุบ่เบิดบ่สิ้นอยู่นี่แหละ แม่เราไปสวนแล้วเอาหน่อไม้มาพี่น้อง หลายเติบพอแกงนะแม่ คันฮักเลยแห้งปรุงเลยเนาะ
อืมมันได้ปรุงด้วยน้อยมันก็ยังน้อยมัน
นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ว่ามีมีไปหาหน่อไม้อยู่ป่าอึดกับไปหาเพิ่นมาบ่แม่นเด้อพี่น้องปลูกอยู่หน่อไม้เนาะ
หน่อไม้ปลูก
มีอยู่หน่อไม้ปลูกฮะจักกอแม่สามเพิ่นบ่
สามสี่กอ
อือสามสี่กออยู่
กอบ่ใหญ่
มาหัดกอบ่ทันใหญ่ฮักก็ปลูกได้สองปี มันกอบ่ใหญ่ไหนบ่บ่ปลูกกินค่ะว่า ก็ปลูกอยู่เด้อพี่น้องก็พอได้แกงอยู่ปลูก ปลูกก็พอได้แกงอยู่ พอดีแกงแสบไปซ้ำนี่แต่ตัวนี้น้องใหม่ เมื่อบีไปฮักมาไหนไปหาเฮ็ดหาหยังฮักมาก็โฮมกันเสียดายมันก็มีแล้วเข้าตู้เย็นไว้ บ่ได้กินหมกจักเทื่อแล้วแม่เนาะคือว่าหมกก็สิแซ่บ แต่ว่าแกงหาก็แซ่บกินเรื่อยๆกินบ่เบื่อแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง อาหารที่บ่เบื่อ เป็นหมูเป็นซี้นนี่กินข้าวเดียวก็เบื่อ คือเมื่อคืนนี่แหละมันจักเฮ็ดจั่งใดหมูก็มีแต่ปิ้ง ก้อยน้อยหนึ่งแล้วก็ปิ้ง คันปิ้งหาก็ไข่แน่น้อยหนึ่งก็กินน้ำเทื่อ แล้วก็ก้อย คันยามเพลผู้ใดแกงซุ่มกันยังไข่อันนี้เขาสิไปนา เตรียมตัวไปนาคือเก่าเด้อพี่น้องเขาแล้วก็ยังยังคั่วยังหยัง ยังคั่วยังหยังก็บ่ทันได้เฮ็ด
หมู่ท่านแล้วก็บ่ได้ปล่อยเด้เลี้ยงนี่เจ้าของแล้วเบิดคุคน
บางคนก็แล้วทันได้แล้วเกี่ยวข้าว
จั่งได้ปล่อย
ก็บ่อยากไขถ่านเนี่ยได้บ่ะ มื้ออื่นมื้ออื่นก็ปอกมาคันเอามาสิชวนเราไปไขถ่านมื้อจะมันสิมีถ่านหรือบ่ดอก มาอยากมันไหม้เบิด คันมันบ่มีก็สิเฮ็ดเตาใหม่เพราะว่าพืชมันได้ตัดแต่เสียดายพืชพืชได้ตัดนะสิเฮ็ดใหม่ได้ สิออกมาหน้ามื้อนี้ เนี่ยหน่อไม้บักหลายนะเออสัตว์งาม
มื้ออื่นแม่ก็สิออก
สิออกบ่
มื้ออื่นบ่ได้เผาครัว จูเขาจู ไม่เด้มื้อนี้หันเผาก็ให้เผาลวกมื้อนี้เผา
บัดนี้ซาเล้งเทื่อก็คันมันได้ก็ใช้ซาเล้งคันบ่ได้ก็สิพากันขุดเตาใหม่เฮ็ดเตาใหม่ บัดนี้สิเบิ่งไข่นำเบิ่งไข่อันนั้นนำแม่ ไข่ตัวเขาเว้า ไข่ไก่บักไข่ไก่ป่าเนี่ยพี่น้อง เขาว่าไปบายไข่มันมันสิบ่มาเขาว่า เอฟ ซี เพิ่นเม้นว่าคันไปบายซูนไข่มันมันสิบ่มา
อันนั้น บายมันยังอุ่นอยู่
เอออุ่นแต่ว่าบ่เห็นแม่มันข้อยย้านยัง
บ่เห็นเบิดมื้อว่ามื้อนี้
เอาไปจอบเทื่อเดียวไปจอบตอนเพลเทื่อเดียวข้อยย้านเวลาเฮาย่างไปมันหนีไปจาก มันได้ยินเสียงมันตื่นมันเคยตื่นจ้ะ แต่ว่าบายไข่ไข่มันอุ่น ตาสิเบิ่งอีกเอามาเอาบ่เพราะว่าเออปอกแล้วมีไก่อะนะ ไก่แม่ผักอยู่ เอามาให้เออปอกผัก แล้วว่าเอามาผักมันหั่นกันย่างเบิดออกเบิดนะมันย่างเบิดออกเบิดนะออกมันก็เลี้ยงบ่ได้มันก็ตาย มื้อนั้นเห็นโตมันโดดออก บัดไปมื้อนี้บ่เห็นโตว่าอยากเห็นโตแม่มาหา เนื้อปลามันหมบอยู่หั่นบ่ พยานคนไปเห็นยานคนเอา
แต่เขาบ่เห็นหรอกเขาเห็นเขา
อืม สิไปเบิ่งอีกมื้อนี้มันสิยังบ่ ไปพี่น้องเตรียมมื้อหน้าอีกก่อนเด้อนี่น้องมาแม่ได้สิปอกมื้อสิสอมต้มไว้
แม่นะ ไม่ไข่นะ
แหน่พี่น้อง
เอาไว้แต่บ่นาวบ่ดุบ่ห่มเสื้อ
ลานมา
เฮ้ยนี่ไปดูนะ
ไผไปเอาบ้านนี่ สบายดีปะดุ้งก่อนนิว
โอ๊ย
สวัสดีป่ะลูก
ตะกอบ
สวัสดีป่ะลูก
ตะอ้น
เรียกลูก
เออ
ตะอ้นอายุน้อยกว่าหมู่แต่โตใหญ่
เออจะมากอบ
<laughs> กอบกับอ้นสิซ้ำกันนะว่า
จะกอบกอบกอบคุณว่า
มาพี่จะมาไปอายพี่
คอยว่าอะไรเจอทำไมไปเอิ้นกอบกอบเอิ้นอ้าไอ้แต่ว่า
น้องนิวกับน้องกอบนี่ น้องนิวเกิดก่อนหกเดือนพุ่นเด้อพี่น้องแต่ว่าน้องนิวโตบ่ใหญ่ น้องนิวเกิดได้หกเดือนน้องก๊อบจังเกิด แต่ว่าน้องนิวตัวแต่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยน้องก๊อบตัวใหญ่นะ น้องก๊อบก็คือดูลูกของน้องชายของข่อยเด้อ
กอบจักโลแต่กอบ สี่สิบแต่บอก
บ่จ้าเขาเขียดอันข้าย่าวใต้แห่
ลูกน้องของข่อย
สามสิบสี่
สามสิบสี่บอกอ้นสามสิบ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สามสิบสี่
น้ำหนักทำสี่น้องนิวสิบแปดโด
เอ้ยอ้นอ้น
เศร้าโดน้องนิวเศร้าโด น้องนิวน้ำหนักเศร้าโดน้องก๊อบนี่พาไปเบิ่งบ่กินบ่ข้าวนี่
โอ้ยจะไปไหน บอกเขาบอกกิน
เดี๋ยวขอออกมาหน้าป้าเด้ออีเมลสอบแล้วเด้อพี่น้องนี่
ก็เอ้ยหากินข้าวเด้อเป็นบ้าน้ำหมักนิวเด้อ
อืม นี่สิเบิดนะ งามมาดี นี่แหละหน่อไม้อันนี้หน่อไม้นี่ก็แกงแซ่บคือกันมันอ่อนพร้อม เอองามมาดี ขันแกงยามเพลนซุ่มกันได้คนก็แซ่บกัน
เอ้ยน้องมีผู้แกงกินก็สิต้มแบบเอาให้ประกอบเอามา
โอ้ ดีต้มให้ด้านก็ได้นี่ต้มให้ประกอบให้มันเอาเมื่อเลยแม่
ทับแกงมาให้ข้าวมันแกง
อืม แม่เราก็พอเฮาได้กินข้าวมื้อเนี่ยนะ ก็เลยสิเอาให้ด้านเราเอาเมื่อซะต้มใบให้ประกอบเอาเมื่อ กับบังหุ่งเนี่ยสิเตรียมเอาเมื่อ เตรียมไปหน้ากันเด้อพี่น้องมาเลย ลูกหลานก็หากินข้าว
แดงย่ามมาแดงหันปลูกกล้วยจะให้กูขามถึงค่ะ ตอกรักดีๆบ่ให้รักมันผุนเงี้ยตอกหลายๆรักขันยามันทอนก็ได้ มันจะงามแน่ให้มันงามแน่ให้มันมีพุ่นแน่มันมีพุ่นจังดี มั่วก็คือกันแหละปลูกปลูกใช่ ให้นะ
เจอกันอยู่หน้าเด้อพี่น้อง ยังมาหอดหน้าพี่น้องไหลหน่อไม้อยู่โป่งหน่อบักใหญ่นะผม อ้าเขาบ่เห็นมันแต่ยังหน่อสันมันสองหน่อผม มันเอาคนสิย่างไปเอา จะเอาเสียมไปซับเอานี่ หน่อบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย งามนี่ถือว่าใหญ่แห้งเลยนี่ แต่ก็งามพร้อมเลยพี่น้อง ใหญ่งามพร้อม สิย่างไปเอาแล้วก็สิเห็นเพราะว่าเห็นเครือมันแสงอยู่หน้าไก่หน้าสนุกหน่อยนะ ตัวคนมันแสงแล้วก็สิย่างไปเอาหน่อไม้ซองหน่อเลย มาหอดหน้าหนุกเสียงนกห้องเมียเมียเมียอยู่ มื้อนี้คึม คึมคือฝนสิตกเพราะว่าเขาว่าฝนสิตกวัน ที่สิบหกสิบเจ็ดพายุนะ ก็คึมอีที่พี่น้อง แต่ว่าอยากไปซ่อมเมืองใกล้อีเด้มันสิมาบ่เด้ ค่ะมันบ่มาสิย่างไปเอาไข่มันสิไปซ่อมเมืองค่ะมันบ่มาสิเอาไข่มันมาไว้ ไปให้เออปอกผักเพราะว่าเออปอกเรามีไก่เราผักไก่ไม่ผักนะ โอ้พี่น้องพ่นเขากองเขาอยู่ พ่นเรียบร้อยแล้ว ป้าเสียงนกของเงียเงียอยู่ มาหน้าสิเงียบได้ปะเนี่ยขันเขาน้ำแล้วก็เลย ก็จะเงียบจักหน่อย สิไปเบิ่งไก่ก่อนจะสิมาเอาข้วยออก จะสิเอิ้นเถา ทุกของหมู่บ้านบริเมียบรุงตุ้งติ้งพี่น้องมันเหมือดมันค่ำบ้านนี่ เห็นพี่น้องเห็นเห็นไก่ เห็นไก่เห็นไก่ แม่มันแล้ว เห็นแม่มันนะพี่น้อง แม่มันมานั่งหมูแล้ว สิป้ามันผักพี่น้อง พอแม่มันมานั่งเผาเลย แม่มันนั่งหมูไข่เลยแม่มันตัวละ ตัวดำๆมุนๆแบบ แบบคือนกกดนี่ แต่เป็นไก่คือไก่บ้านนี่พี่น้องเห็นโตแล้วอยากถ่ายให้เบิ่งแต่ว่า อย่ามันบินออก เออเห็นโตไก่เลยพี่น้องเอ้ย เห็นนะบาทนี่ สิป้ามันฝากเองซะ สิคอยมาจอบเอา คอยจอบมาแต่ละมือเอา มันผักเลย สิป้ามันเพราะว่าคอยเหอะ คอยถมขี้เหอะไว้พี่น้อง ถมขี้เหอะไว้แล้วก็ แล้วก็บ่ต้องไปวนมันนะ เห็ดคือบ่เห็นมันบาดนี่ เออเจอไก่เป็นโตเลยพี่น้องเอ้ย เจอแม่มันแต่ว่าซุ่มจังไรก็บ่เห็นมันบังขี้เหอะหลาย แต่ข่อยแน่เบิ่งเห็นนั่นหัวเห็นน่ะโตมัน เออบาดนี่ แม่มันมาเซยบางคน เอฟ ซี เพิ่นเห็นมาไปบายไข่แหละมันสิบ่มา ก็ไปซ้อมเบิ่งแต่เช้าซะ ก็มาสับมื้อวานนี่ข่อยไปตอนเฟซนั่นเบากับน้องนิวเงียๆเงียไป มันก็เด้อ หนีก่อน แต่มื้อนี้เอาเหอะไปถมเห็ดคือมันหกๆนั่นแหละ หาเอาขวดหัวออกกันเด้อดีใจเด้อไก่มันมาหาตุ่มลูกมันเนี่ย ตายพี่น้อง เปะอีดิพายุนี่ ยังมาเอากล้วยออกหัวเพราะว่าฝนตก ตายฝนตกแล้วบัดคือบ่ได้มากินน่ะนี่ ถ้ากินหยังเหรอ หญ้าก็เต็มอยู่ นี่ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย สมคำว่าพายุมันสิมาที่ สิบหกสิบเจ็ดเอ้ยใครจะมาพ่นเขาท่านใครจะพ่นกลางคืนคืนนี่ ขันว่าพ่นก็ห้ำเขาอีกฝนตกแต่พี่น้องเอ้ย มิดฝนมาแล้วโอ้ย ตกไปปล่อยตกเปียกเสียแล้วนี่นี่ ถือแขนเสืออะไรนี่ ถ้าเอาควายเอาหัวออกก็พ้นตกเลยนี่
สบายดีจี้กินข้าวตอนเช้า
สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวเขากินเมื่อคืนนี่แน่เท้าแล้วบ่ได้ไปเมื่อคืนนี่ มาสู้เรากินอีกซะกินน้ำกันเนี่ยแหละมาเด้อมาเด้อ
ตอนเช้า
อุ่นก็พัก
สร้างน้ำสบอบแล้วเอ้ยจอยแต่กูกินเนื้อมันนะกูไปหรอก กูขี้ข้านขอว่า แล้วก็เออเออ แล้วก็มาหามากข้างคืนกูทีนี้กูไปเฮือนกรรม
มา
กรรมดูอีทุยนี่
อืมอืม
เขาบอกบอกมาเดี๋ยวนั่งเด้อ เออเออบอกจ้ามากูกินเนื้อบนเช้าเขาว่า เดี๋ยวคนเพื่อนเต็มจูบก้อนมื้อนี่ มื้อขันบารู้กับที่เฮ็ดเตาเป็นโมโต
แม่เพื่อนก็จะเมียนคือกันที่จริงเลย
อืมเมี่ยงก็แค่นี้ดอกมาเฮาเดี๋ยวมุ้งเนาะ
อืม
มันเปียก ข้าวหน้าปีเขาข้าวไหม้กินข้าวไหม้บ่ลงกินข้าวหน้าปีบ่ลง
เขาซื้อเอง
บ่
อืม
ข้าวเก้าเหรอ
เขาตุกคออันเบิดเอาตุผัดเบิดแต่เฮิงแล้ว ตัวไอ้เบี้ยงซื้อ
ข้าวเก้าเหรอ มานำพ้นเฮียงงามเขาขวา
คือเอา
มัวว่า
ซื้องวดแรกของงามงวดสองของงาม
ฉัน มาฉันรู้หน่อยเขาแล้วงามเขาไม่เขาหนักก็ฉันกินเขาไม่เขาว่า
อืม
เขาหน้าปี มันจะมางามอ้าวเขาบ่ได้มันบ่ได้อุ่นละออเขาว่า มันเป็นจะมาทุ่มเทกันอยู่ในเราเขาว่า เขาแม่กระสอบ หามาย่องน้ำพ้นกับข้าว
เลือกพริกของเพชร
อยากจุเขาแบบมาจำกับอย่างจ่อยมา จะพูดเพื่อนก่อนจ้ะ ให้พูดเพื่อนอะไรได้เติบ เพื่อนเขาก็เลยชิพร
อืม
เอาว่าเรื่องมันทำกระจายเป็นเช้า
อืม
ไม่ใช่กันบ้าเขามารู้กันมันตีมันนี่เอาก็ได้
อืม
เนาะ
พวกก็สิเล่นก็ก็บ่ก็สิเล่น
เขาจะเล่นไม่พอหน่อยพ้นจะมาตกหักได้
ก็ปลามันอยู่หัน
หาหาแล้ว ลูกดิ้นสองหมื่นสามหมื่นก็สิฮุบเอามาป่าเทียง นั่นมากล้วยมั่วสะเนาะหาปล่อยดุมันเนาะ
อืม
เอามาที่เทียง มันเวลามันแหลมยังฮักกับพึ่ง พึ่งเทศพรหน่อยที่เป๊ะๆหาอะไรสักห้องคุเอา ไปตื่มกันกับหนูกัดอยู่เหือน
คนได้ปะ
อืมอีสีเบี้ยง ยุ่นนะฮะหน่อยบี้
ไก่ตัวนั้น
ใกล้บ่
ตัวหมูตอนเดียวมันไก่ คนเดินไผ่ปะ
ฝนตกจังสิได้เฮ็ดจังไดล่ะ บ่เหือบ่แห้งก็สิย่างไปเพียงเพียงหาเพื่อนกับเพียง
เห็นหน่อไม้อย่างที่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย น้ำปุ่ง
นั่นหมอกเนาะ
อืมยังอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไปเอาวันสารเกิดสิครับอืม
ถ้าจะแกล้งจะอิ่มเป็น
อืม ไปคุดกับมันนะ
ไหนหน่อยมาเพิ่มมันก่อนจะแกง
อย่าไปคุดมันแซงก่อนนะจะเสียมมันบดจนตา
เพราะมันแจ้งขจมนว่าให้ฝนตก
มันบ่ได้แอบเลย อีว่าปสิมาสิมาบ่
จะมาคุมมันแจ้งบ่
อืม ไปเฮ็ดข้าวเหมาเพิ่นบ่
ทำไมสิเฮ็ดอีนี้ไปเรียกมาอีน้องพวก มันเด็กบ่น้อย คนมาท่านในฝูงว่าใจฮะ
อืม
เรียกมาแล้วก็เอา ข้วยลงมาได้เอาไปโลด มันข้วยมันสิยันน้ำมันแหนบซ้ำติ
อืม
ถ้ามันห่อนก็บ่ยานเนาะมันมีน้ำ เอาไว้สิบหกสิบเจ็ดกับปวดเนาะ น้ำก็บ่ข้าวบ่เว้าเนาะ
เนาะ ฝนตกไปปล่อยๆเด้อเนาะ เขาขยุขยุอีเด้อ
ไม่หันตัวแห้งอะไรนะอำเดี๋ยวนะ มันยังหาบน้ำมา น้ำมันเบี้ยงได้หลายได้มันไม่ได้ใส่เอา เขากินไปเสีย
อืมกระปุกเนาะ
คุณแม่มาท่านเนี่ยเจ้าฮักกะละ
อืม เฮ็ดเบียกน้ำหอเนาะ
จากเย็บจากกระสอบไปคือสิมาฮักกันให้น้ำพ้นอีก เขาก็สิเอาน้ำใจยุ่งหาเอาได้ดอก
บ่ได้เอาทำพวกนั้นขึ้น หน้าปุ่ง
หยุดตาย
อืม เป็นเย็นๆนะคะเนาะคันเดียวเขาเนาะ
เขา <coughs> เขาขึ้นแล้วเลยแต่พอแต่เมียก็เย็น
ถ้ามีกองเขาก็จะบ่เย็นเนาะ กองเขาเบิดลำ เบิดในบ้านเฮาแถวทุ่งเนี่ย
อุ่นน้ำเข่า
อืมอุ่นน้ำเขา
จะพอแต่เมียพันเบา เขายื้อยื้อให้หน้าก็อุ่น หมูเดียวเบิดกันยังคงเฮาก็อุ่นมันมีเข่ามันมีให้หน้า
อืม
ไม่ได้ท้องเขาก็ปล่อยง่วงวะ
ปวดออกไรไอ้ขวด มันอยู่ให้ปวดเพิ่นสิตายที่เพิ่นหักมันขึ้นน่ะ
เพราะมันจะไปปวดทางซักมันกระดึกกระเด้งเขาก็บ่ปวดจับ มันนอนไม่นะตอนนั้นกูว่าจะปวดมันดุกจ้ะลูกทำไมถึงดุก
เพิ่นเมื่อยดึงบ่เชือกจะมันสิคดจะมันสิขาด
นั่ง นั่งไปยังมาหน้าหัวมันซะ
ค่อยค่อยค่อยแล้วก็เพิ่น ค่อยดึงค่อยค่อยเฮ็ดอืมปลาเฮ็ดปลาเฮ็ด
ข่อยว่ามันยังนอน ข่อยไปเฮ็ดมันดุบัด
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง โซกันเดืองให้เดืองหน้านี่แหละ ข้าวน้ำแดดว่าก็เย็นมา กินข้าวแล้วนะพี่น้อง กินข้าวกับเถาเดียวเรียบร้อยเถาแล้วก็ว่าเราไปค้นเพื่อง แต่ว่าข่อยว่าท่านไหนค้นเด้อ ขอพักผ่อนเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิไปย้ายคุ้ยก่อน ย้ายคุ้ยเคียนคุ้ยเคียนงัวเอางัวมากินน้ำก่อนว่าคุ้ยหามากินน้ำเรียบร้อยนะ เพิ่นว่าพายุสิมามื้อนี้ก็มาอีนี้พี่น้องเอ้ยตกไปได้สองรอบแต่ว่าตกบ่แห้งตกพ้นไปปล่อยไปแต่ว่าครึ้มเบิดมื้อติพ่อ ครึ้มเบิดมื้อ แล้วก็ปล่อยแล้วนี่ฝนตกไปปล่อยหั่นนะ แล้วก็หยุดแต่มึงยาตกสองเทื่อ แต่ว่าเฒ่าแล้วก็อยู่เที่ยงแล้วพุ่นอะ สิมาใหญ่ขั้วใหญ่งัวแล้วก็ว่าสิไปหา หาเบิ่งหน่อไม้เพราะว่าได้หน่อไม้มามื้อเช้าหั่นแหละ ก็เลยอยากไปหาหน่อไม้เบิ่งไปเอาหน่อไม้ตัวนั้นมาเติมกันจักโมมันน่ะก็สิ ไปหาขุดมันแซงหาแก้มือใหม่พี่น้องไปขุดกับน้องนิวเมื่อวานนี่มันบ่ได้ มื้อนี้สิไปแก้มือใหม่ไปหาขุดอีกก่อน แต่ว่าสำหรับคลิปนี้สิได้จบคลิปแบบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ถ่ายมาหึงนะมันยาวแล้วก็เด้อสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมได้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละ ใหญ่คุยก่อน